สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC รถแห่ลำเพลินเต้ยสะเดิดตะปูสุคนครับ พ้อๆ กับช่องอาจารย์โอเต้ยสะเดิดลำเพลิน OFFICIAL ครับ มื้อนี้มาไสครับพี่น้อง มาวัดหลวงพ่อมิ่งเมืองครับ วัดอุทยานโกสัมพีครับผม นี่ โกสุมครับ มากับผู้ใดแน่ พู้นย่างไปแล้วน้องหมวยครับ น้องหมวยย่างไปแล้ว อีหล่าระวังเด้อ บ่ฮ้อนติเขาวัด <laughs> บ่ มันแดดสนอก ไป นี่ครับ น้องล่าของเรา พาน้องล่ามาทำบุญ สบายดีครับพี่น้อง สบายดี ระวังกระเป๋าเด้อ กินบักข้ออยู่พี่น้อง โอ้ย แนวมักว่าซั่น
บ่ได้ส้มจักทีเลย หวานหวานแฮง
หวาน กินบักข้อหวานแล้วเลย โอ้ เงือดงอ นี่บอกเขาว่าเงือดงอบักข้อหวาน เงือดปลาน้ำตาลขมเดี๋ยววะ โอ้ แซ่บเสย ไม่ เมาเหล้าบ่ คือกินบักข้อ กินให้มันส่วงเด้อ <laughs> เราบ่หยอกซื่อพี่น้อง
บ่กินเหล้า บ่กินเบียร์
นี่พี่น้อง เพิ่นมาทักทายหมู่เพิ่น
เอ้า เว้าแท้เด้ บ้านน้องก็มีลิงคือกันเด้
หลายบ่
ปลาโต
โตขึ้นนี่บ่เนี่ย
เป็นเป็ดน้อยกาบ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 
ไปไป ไปเข้าวัด ถือเอากระเป๋า มันสิญาดเด้ ญาดแล้วแล้วเลย
นี่นะอาจารย์
ฮะ
เขาไปทำเนี่ยของ
เดี๋ยวมาใหม่นี่ก่อน ทุกคนที่นี่ต้องมาสักการะหลวงพ่อมิ่งเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านเรา สวัสดีเอ้ยตั๊กแตนจ้า เอ้ยตั๊กแตนก็มาเนาะมื้อนี้เนาะ ตั๊กแตนของจริงครับ นามาครับ ผมนามา
เอาล่ะ สวัสดีพี่เนี่ย
สบายดี
ไล่ติ ติเหงือกไหล
ก็ถ่ายคลิปตั้งแต่ออก
เอาถ่ายรองเท้าไว้ข้างนอกเลย
ตั้งแต่ออกมาแล้วล่ะ
ตั้งแต่ออกมาเลย
โทรหาอาจารย์โอ เลย คลิปก็เลยตัดไป
อ๋อ เอามันตัดต่อได้ นี่ครับ พระพุทธมิ่งเมืองวัดกลางโกสุมนะ ไป
เอาไว้ก่อน เอาอันนั้น
ดอกไม้ตามศรัทธา บูชาตามศรัทธา แล้วแต่ศรัทธาเลย เออ
โอ้ย
เออ ได้นั้นมากวนอะไรมันเป็นลิง
ขี้ละหินเอามาเฮ็ดหยังคะ
หินเอาไว้เถิด ไล่ลิง
ลิงเหรอ คันมันบ่แดด นี่มันแดดสิเรียกบ่ออกมา
ครับ นี่ยังหน่อยอยู่มันบ่ตา
อันนี้มันน้องมันแน่ คันบ่แดดมันด้วย อ้อมเฮาอยู่นี่นะ นี่เรียกอยู่นี่
นี่หยอดเลยตามศรัทธาของเราแล้วแต่
ลูกหลานก็มีบ่หลายแต่ก็อยากมาเฮ็ดบุญ
ลูกหลานมาแต่ฝั่งซ้ายพุ่นนี่ตา
ทางซ้าย
ทางซ้ายครับ ทางสะหวันนะเขตพุ่นน่ะ ทำบุญบ้านเฮา
มาปากเซว่ามาก่อน
ปากเซแม่นบ่ตา
มันมาไหว้ก่อนนะ
ครับ
ของอาจารย์มัน
มาปากเซ ปากทาง
เอากัน
มาหลายคน มันวางข้างในเด้อครับ
ครับ ธูปเทียนข้างนอก ดอกไม้วางข้างใน อ่ะ เอาก่อนเลย แต่ว่าเสียวๆ เด้ลิง ลิงสิดึงยางรถไหม บ่หยังดอก นั่นๆๆๆ เอาแล้ว เอาแล้วไว้ เอาแล้ว นั่นๆๆ กำลังดึงเลย มันดึงออกหมดเลยดิ
เฮ้ย อย่าไปดึง
<laughs> เพิ่นครับ รถน้องหมวย ลิงกำลัง นั่นๆๆ เอาแล้ว เอาแล้ว
จาน ไปจัดการแน่ มันสิดึงออกอีหลีติน่ะ
ตามีแนวไหลมาตา ครับ ขอบคุณครับ นั่นกำลังดึง กำลังซากอยู่นั่น กำลังหาแนวดึงอยู่ มึนแต่เด้นั่น ใช่ย่อย ว่าขนาดมีเสืออยู่ยังมาย่านแมว ลิงไหม พาน้องมาทำบุญครับ สิริมงคล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้าน
เคยมา
อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับผม
เคยมานี่แล้วเทื่อนึง เพราะว่าหมวยไปร้านทำผมแล้วก็มีเอื้อยผู้หนึ่งอะ ลาวเป็นช่างทำผมนี่ล่ะ เราเลยเล่าความฝันให้ลาวฟัง ลาวก็พามาเลย พามาฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นนะ เลยว่าอยากพาน้องมาตั้งแต่โดนแล้วล่ะ เออ
เออ นี่เป็นคำอุทานใช่ไหม
ค่ะ
อยากได้แนวใด แนวใดดีก็อธิษฐานเอา เอา
เอาข้างในบ่อาจารย์
ไปไหว้ ไปกราบหลวงพ่ออยู่ข้างใน
เสียของ
ดึง ดึง ข้างนี้ เลื่อนหรือเปล่าวะ เอ้ย ไปดึง ดึงเนี่ย ดึงหรือผลัก
เอาก็ได้
ชุก ไป
ซื้อกระเดียกกระดอกเขา
ไป
หลายเรื่องเป็นไปเทน้ำมันตะเกียงเด้อ
ข้างนอก เอาอันนี้ไปเทนำ
เอาอันนี้เอาไปตามไปทำให้แอน
เอาไปเทเลย เอาไป ถือไปขวดหนึ่งนะ
เฮ็ดงานจะได้ราบรื่น อธิษฐาน
อยากถวายน้ำกับผ้าไตร
เออ เดี๋ยวจั่งไปเฮ็ด ไป ไปนะ เอาเลย เอาไปหยัง ไป นี่แหละ ตาเทลงใส่ น้ำมันลงนี่เลยเด้ นั่นแหละ เทลง อธิษฐานที่เขานั่นแหละ เทลงตะเกียง ออกวะ เฮ็ดหยังให้มันราบรื่น ไหลลื่น ตัว ถือว่าเสร็จสิ้น
อยู่ใช่ ไป อาจารย์
เออ เดี๋ยวค่อยไป ถือไว้กัน หนึ่งก็ได้ ไม่โค อ่ะ ถือว่าเป็นเสร็จสิ้น การไหว้หลวงพ่อมิ่งเมือง เป็นไง รู้สึก
ก็ดี ขอพรไว้แล้ว วางไว้แล้ว
แต่วางไว้แล้วเนาะ
สิมาบอกว่าจั่งใด
โอเค พี่น้อง
ลาฮะ ปกติมักเข้าวัดเฮ็ดบุญอยู่ฝั่งลาว แต่ว่ามักสิซื้อผ้าไตรจีวร แล้วก็น้ำดื่มหั้นนะ มันก็สิต่างกันอยู่กับฝั่งนั้น แต่ก็คล้ายๆ กันอยู่ ก็
โอเค ครับ ฝากพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้น้องครับ
มื้อวันที่ 19 เนาะ
นะ ไปลุ้นกัน ลุ้นช่วยกัน พี่น้อง บะไว้แล้ว มาบนไว้แล้ว โอเคครับ ฝากพี่น้องติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดี